ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม นะครับ ก็จะมาแนะนำการใช้งานตัว dashboard ของเรานะครับ ในโหมดของ Automatic นะครับ อาอย่างเช่นว่า เราก่อนที่เราจะเข้าโหมดตัว Automatic ตรงนี้เราเซตค่าในเรื่องของตัว Tp-SL ตรงนี้ก่อนนะครับ สมมติว่า ผมจะตั้ง ที พี ไว้ที่ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ จุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Close Equity นะครับผมสมมติว่าผมผมจะผมจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณสัก สัก หนึ่งร้อยก่อนก็แล้วกันนะครับ lot size มันจะเริ่มที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot size นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ stop loss นะครับ stop loss เป็น point เอาสัก ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย point ห้าร้อย จุดนะครับ แล้วก็ ในการเข้าเทรดนะครับ ผมจะขอใช้สัญญาณ เป็น Heikin Ashi นะครับ ถ้าเจอสัญญาณ หนึ่ง นาทีกับ ห้า นาทีนะครับ ที่เป็นสีเขียว หมายความว่าถ้าเกิดว่าสัญญาณของ Heikin Ashi บอกว่าขึ้นนะครับ ตัว ช่องตารางสีของเรานะครับ จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่า Heikin Ashi แจ้งว่า กราฟจะลงนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ผมจะให้เขาใช้อยู่ที่ หนึ่ง นาทีกับ ห้า นาที อันนี้คือ time frame นะครับ เพื่อ confirm ในการเข้าเทรด แล้วก็ ที พี แปดสิบ จุดสมมติว่าผม เดี๋ยวตอนนี้ตั้งมาเป็นหนึ่ง นะหนึ่ง เปิด auto buy ปั๊บนะครับ นั่นหมายความว่าเขาเจอสัญญาณในการเข้าเทรดละ ถ้าเกิดว่าวิ่งไปชน ที พี ของเรานะครับชนไปวิ่งขึ้นไปชน ที พี หรือ เอส แอล ตรงนี้ ก็จะเข้าสู่โหมดของการตั้งค่าในการ ในการ ที พี แล้วก็ เอส แอล นะครับ แต่ว่าในส่วนของการเปิดออเดอร์เนี่ยเราไม่ได้เปิดเองนะครับ เราจะใช้สัญญาณในการเข้าเทรดนะครับ สมมติว่าวิ่งผิดทางมาปุ๊บนะครับ วิ่งผิดทางมา สมมติว่าเราเปิดทั้งสองฝั่งปั๊บนะครับ ถ้าเจอสัญญาณ sell เขาก็จะเปิด sell นะครับอย่างตามภาพนี้เจอสัญญาณ sell นะครับ ก็จะเปิด sell อยู่ที่ ที พี อยู่ที่เราตั้งนะครับสมมติว่าเราปรับมาเป็นสัก ห้าสิบอย่างเงี้ยครับเราก็จะ modify ที พี มาใหม่ เอส แอล อย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นสัก สามร้อย สมมตินะครับ สามร้อยปุ๊บเขาก็จะ modify เอส แอล ให้เรามาใหม่อย่างเงี้ยครับถ้าผิดทางก็อย่างเงี้ยครับ ก็คือโดน เอส แอล นะครับ เอส แอล ใกล้เกินไปเอาเป็น หนึ่งพัน ไปเลยอย่างเงี้ยครับ สมมตินะครับปุ๊บเขาก็จะ modify ใหม่ อ่า modify สมมติว่า อ่าอันนี้คือรูปแบบของ auto นะครับ auto ในการเปิดคำคำสั่งในการเปิดออเดอร์ auto buy auto sell นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกด manual ได้นะครับ ก็คือเรากดทิ้งทั้งหมดก็ได้นะครับ กดได้นะครับ แต่ว่าในการกดทิ้งเราเนี่ยบังเอิญว่าสัญญาณเราเป็นขาขึ้นนะครับเขาก็เลยเปิดออเดอร์ให้เรานะครับ โอเค ต่อมาหลังจากที่ที่เรามองว่า เราจะให้ ตัว สมมติว่าผมปิดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ เราจะเซตค่าว่าในกรณีที่ เราเปิดออเดอร์ไปแล้วเราเปิดออเดอร์ผิดทางอย่างเงี้ยครับเราจะให้ อี เอ ของเราเนี่ยตัว dashboard ของเราเนี่ยเข้าแก้ไขทำยังไงนะครับ เรามาดูกันอีกทีนึง สมมุติว่าในฝั่งซ้ายนะครับตัว grid มันก็จะมี grid อยู่ สอง อันนะครับ เป็น distance กับ pending นะครับ ผมจะเลือกเป็น distance ก็แล้วกันนะครับ distance ก็คือจุดเลยนะครับสมมติว่าผมเลือกอยู่ที่ สิบ จุดก็คือหมายความว่าถ้าเวลาเรา อี เอ ของเราเปิด order buy อย่างเงี้ยครับ แล้ววิ่งผิดทาง สิบ จุดเขาก็จะแก้ไขให้เราเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรุ๊ปนะครับ ผมสมมติว่าผมเป็นในส่วนของ lot นะครับ lot size นะครับ ผมจะเลือก lot group นะครับ กรุ๊ปนี้หมายความว่ามันจะสัมพันธ์กันยังไง ถ้าเกิดว่าเขาเปิด order buy นะครับ สมมติว่า อี เอ ของเราเปิด order buy ไปสองไปสอง order นะครับ อ่า order ละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ออเดอร์ที่ สาม ก็จะเปิดออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวกกับตัวนี้ที่เราบอกว่า ถ้าออเดอร์ที่ สาม นะครับกรุ๊ปหนึ่งคือมีสองออเดอร์อ่า นั่นหมายความว่าพอครบสองออเดอร์แล้วก็จะกลายเป็นออเดอร์ที่สามเป็นกรุ๊ปที่สองอย่างเงี้ยครับ ในหนึ่งกรุ๊ปก็จะมีสองออเดอร์ทีนี้พอออเดอร์ที่สามนะครับเปิดออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เป็นหลอตเริ่มต้นนะครับสอง สองออเดอร์นะครับ แล้วพอเปิดครบสองออเดอร์แล้ว ออเดอร์ อี เอ ยังไม่สามารถที่จะทำ ที พี ได้ก็ชุดที่สามนะครับก็มา เปิดออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกกับตัวนี้เข้าไปอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับตามนี้ แล้วเราก็กด auto ในส่วนของการ max lot นะครับเราจะให้ max ที่กี่ล็อตนะครับเวลาเขาเริ่มบวกเข้าไปเรื่อยๆนะครับเราจะให้ max ให้ให้เขาเปิดออเดอร์สูงสุดกี่ล็อตนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้อ่าเดี๋ยวผมใส่ตรงเป็น สามล็อตก็แล้วกันนะครับ max order นะครับ ในส่วนของโบล็อกที่เราใช้งานอยู่นะครับฝั่งฝั่ง sell เปิดได้สองร้อยไม้ฝั่ง buy เปิดได้สองร้อยไม้นะครับก็คือรวมกันแล้วเป็นสี่ร้อยไม้ ผมก็จะเปิดเต็มระบบเลยอย่างนี้นะครับ สมมติว่าในกรณีในการแก้ไขเราก็เลือกเป็น Heikin Ashi เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า เราเลือกเป็น distance อย่างเดียวนะครับก็คือ ถ้าเราใช้คำสั่งในการเปิด buy แล้วผิดทางสิบจุดปุ๊บเขาก็จะเปิด buy เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกในส่วนของ Heikin Ashi ตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งกับห้าทีเนี่ยเอาสัญญาณเข้ามา confirm ด้วยนะครับ ถ้ามีสัญญาณกับตัวเป็นสีเขียวนะครับขาขึ้นแล้วก็ distance ได้ มากน้อยกว่าราคาเดิมนะครับก็สองอย่าง confirm มันก็เขาก็จะเปิดออเดอร์แก้นะครับโอเคเรามาดูตัวอย่างกัน สมมติว่าผมเปิดออเดอร์ buy นะครับ ออเดอร์ sell เงี้ยครับ ระบบเขาก็จะทำการ เดี๋ยวผมจะให้มันช้านิดนึงนะครับเมื่อกี้มันมันมันจะเร็วเกินไปนะครับ อ่า ที พี เราตั้ง ที พี ไว้อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ อ่าเป็น ที พี average นะครับเขาก็จะ modify ที พี ให้เราด้วยนะครับ อ่าแล้วทีนี้ในส่วนของตัว อ่า order buy นะครับ order buy เนี่ยห่างตรงนี้ สิบ จุดนะครับเขาห่าง สิบ จุดเขาก็เลยเปิดไม้เพิ่มอย่างเช่นว่าหนึ่งไม้ สอง ไม้ ไม้ที่สามนะครับไม้ที่สามก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม้ที่สี่ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับอ่า แล้วทีนี้ในส่วนของการแก้นะครับ ก็ต้องรอให้สัญญาณกลับตัวด้วยนะครับ พอสัญญาณกลับตัวเป็นสีเขียวนะครับเขาก็เลยแล้วก็ระยะห่างจากตรงจุดนี้คือ สิบ นะครับเขาก็เลยเปิด order buy ให้เรา เป็นออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ในส่วนของอตัวด้านล่างนี้ครับที่เราใส่คำว่า close equity ไว้นะครับคือ หนึ่งร้อย นะครับเขาบอกว่า ถ้า close equity เราเนี่ยเป็นบวกตรงจุดนี้ เก้าสิบแปดจุดศูนย์สี่ เนี่ยเขาก็จะ close order ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับออกไปนะครับ ให้เรามาสังเกตดูในส่วนของ S close equity ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ จริงๆเราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ อาจจะหักลบเรื่องของค่าสปง spread อะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะ มีการคลาดเคลื่อนกันเป็นเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของ slippage นะครับ ก็จะในส่วนของการแก้ไขออเดอร์ก็จะประมาณนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเราเอาเอาออกมาสัก ไกลนิดนึงนะครับ สัก สามร้อยอย่างเงี้ยครับก็ได้นะครับปรับปุ๊บเนี่ยสามร้อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะแก้แบบว่าไม่ต้องใช้สัญญาณเลยนะครับอ่าเราไม่ไม่ใช้สัญญาณเลย ห่าง สามร้อย จุดให้คือให้ ให้ระบบแก้ให้เราเลยอย่างเงี้ยครับก็ได้ ที พี ไกลไปไหมอย่างเงี้ย ห้าสิบไม่ไกลครับห้าสิบไม่ไกล อ่าสมมติว่าฝั่ง sell ก็เหมือนกันนะครับ เราไม่เปิดออเดอร์เลย สมมติว่าเราเราเราจะยังไม่ใช้คำสั่งในการเปิดออเดอร์โดยใช้ indicator นะครับ เราจะให้เขาเปิดในระยะของ distance ได้เลย ในการแก้ distance แล้วก็ในการเปิดคือเป็น auto นะครับ เป็น auto เลย สมมติว่าเอาออกก่อนปุ๊บ ทีนี้ที่เป็น auto เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนเนาะจะได้เห็นภาพชัดเจนสมมติว่าผมปิดออกหมด นะครับ ถ้าเราเปิด auto ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปิดออเดอร์ทันที ปั๊บนี่ครับ เปิดออเดอร์ทันที ในส่วนของโหมดแก้ก็จะเข้าแก้ทันทีนะครับ ถ้า มีระยะห่างที่ สามร้อยเอาสมมติว่าเอาที่ สิบ ก็แล้วกันเนาะผม ให้แก้ดูฝั่งฝั่งชุด buy ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็อาจจะ เร่งอัตราความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็จะได้เห็นภาพมากขึ้น นะครับ ระบบก็จะทำการเข้าแก้ไขทุกๆ สิบ จุดนะครับทุกๆ สิบ จุดได้ได้ได้กำไรอยู่ที่เท่านี้นะครับ ก็คือ เก็บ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 เข้า balance เข้า balance equity เข้า balance equity อย่างเงี้ยครับ สมมติว่าอ่าโอเค เราดูแนวโน้มเนาะสมมติว่าเราเทรดแบบแนวโน้มด้วยอย่างเงี้ยครับเรามองว่ากราฟกำลังเป็นขาขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องเปิดฝั่ง sell นะครับแต่ทีนี้เราดูแล้วว่าเออฝั่ง sell เริ่มมาละเริ่มมีสัญญาณเราก็ปิด auto buy อย่างเงี้ยครับเขาก็จะเคลียร์ buy ให้จบ เนี่ยครับแล้วเราเปิด auto sell แทนอย่างเงี้ยครับ อืม เราดูเราเราดูแล้วว่ากราฟน่าจะเริ่มมีการกลับตัวแล้วอ่าในเป็นขาลงแล้ว เราก็ไม่เทรดขา buy นะครับ เราก็เทรดขา sell อย่างเดียว แต่ทีนี้เราดูว่าตลาดเนี้ยมันก็น่าเล่นนะ เพราะว่ามันเป็นทั้ง buy และ sell เป็นตลาด sideway อย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ใช้รูปแบบของ close equity มาควบคุมอีกทีหนึ่งสมมติว่าเราเก็บที่สองเหรียญนะครับ ป้องกันการผิดทาง หรือว่าเราคาดการผิดว่าเป็น sideway แต่กราฟเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเคลียร์ออเดอร์ให้หมดนะครับ หลังจากที่ Equity เราเป็นบวก รอบแรกสมมติว่าเราตั้งไว้ที่สองเหรียญอย่างเงี้ยครับ แล้ว Equity เราเนี่ยมีอยู่ สองหมื่น นะครับ รอบแรกก็จะ เก็บไปที่ สองหมื่น กับอีกสองเหรียญ เก็บไว้ที่ balance รอบต่อไปก็จะเป็น สองหมื่น กับอีกสองเหรียญก็คือกลายเป็นสี่ครับ เป็นสี่เป็นหก เป็น แปด เป็นสิบไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะไล่ไล่ไล่ไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ตัว Close Equity เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ Profit ชั้นที่สอง เพื่อเคลียร์ดอดาวของเรานะครับ ไม่ให้สะสม อ่าก็ก็จะทำงานได้ดี ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้เข้ามาเข้ามาช่วยนะครับ อ่าสมมุติว่าอ่ะจบแล้วนะครับ ในส่วนของโหมดตรงจุด จุดนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน Auto Snowball นะครับสมมติว่าผมจะปิดฟังก์ชันนี้ไปก่อนเนาะอ่าแล้วโค้ดทิ้งโค้ดจุดนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Snowball นะครับ สมมติว่าเราไม่ได้เปิดฟังก์ชันนี้เนาะอ่าเราไม่ได้เปิด ตัว ออเดอร์ที่เปิดเบิ้ลแก้นะครับ สมมติว่าเราเปิด เบิ้ลโดย ทุกๆยี่สิบ หรือว่าห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าเราแก้แก้ไขเออเรา ทิศทางในการเทรดของเราเนี่ยเรามองแล้วว่า เป็นไปได้ว่ากราฟตอนนี้จะเป็นขาลงอย่างเงี้ยครับ เราก็เปิด auto sell เราเปิด auto sell ระบบก็จะทำการเปิด sell แล้วก็วิ่งถูกทางอีกครั้งครั้งละห้าสิบจุดก็จะเปิดออเดอร์เพิ่มโดยหลอตจะคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวอย่าง เนี่ยครับก็จะมี snowball snowball ตามหลังเลยครับ ที พี ที พี ใกล้เกินไป นะครับ ถ้าถูกทางเขาก็จะเบิ้ลไม้เข้ามานะครับอ่ะสมมติว่าเอาผมเปิดทั้งสองฝั่งกันแล้วกันเนาะจะได้เห็นภาพปุ๊บอ่าฝั่ง buy ก็มีเหมือนกัน ถ้าถูกทางก็จะเบิ้ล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 ไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ modify เรื่องของ ที พี ก็จะมีการ modify นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแยกแยก ที พี ตัวนี้ออกเป็นซิงเกิลนะครับก็จะแยก ที พี ให้เราอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการรวบนะครับ ไม่ต้องการยืดเยื้อ เราก็เป็น average อ่า แล้วก็ในส่วนของ Max นะครับ เราคุมไว้ที่ หนึ่งร้อย ออเดอร์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราถ้าเรามองว่าทิศทางน่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ยเรามั่นใจนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตั้งเป็น snowball ตรงนี้ได้นะครับ โอ้ผิดไกลไปไหมไกลไปก็เอาสักเอาสัก ห้าสิบนี้ก็ได้ครับอ่าปั๊บเราก็จะ modify ใหม่ ระบบก็จะเก็บเร็วขึ้นนะครับ ก็จะเก็บ ที พี เร็วขึ้นนะครับ อ่า stop loss เราก็มีแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ตั้ง stop loss ใส่เป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับ เก็บแล้วก็เปิดใหม่เก็บแล้วก็เปิดใหม่เพราะว่าสัญญาณยังมีอยู่นะครับ คือไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาณมีก็คือเราเปิดโหมด auto ไว้ แต่ถ้าเราเอาโหมดสัญญาณเข้ามากรองก็ก็จะเป็นสัญญาณในการเข้าเทรดอีกทีหนึ่ง ว่าถ้าเจอสัญญาณในการเทรดเราก็เข้าอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของตารางตารางในการเปิดออเดอร์ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ใช้ indicator รวมกันทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือเราจะคัดเอาเฉพาะ Heikin Ashi กับ เอ็ม เอ ซี ดี Moving Average หรือเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ Time Frame เราก็ใส่ให้แล้วนะครับ มี หนึ่ง มี ห้า สิบห้า สามสิบ หนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมง แล้วก็ หนึ่ง วันอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือชุดในการเปิดนะครับ ชุดแก้ก็เช่นกันนะครับสมมติว่าเราปิดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ ชุดแก้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราแก้นะครับ สมมติว่าเราเปิดออเดอร์ไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ปั้งไปแล้วเนี่ย บังเอิญว่ามันไม่จบ มันไม่จบ เราอยากจะให้ รายการแก้นะครับด้วย indicator ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราแก้ด้วย หนึ่ง นาทีของ Heikin Ashi อย่างเงี้ยครับ หนึ่งนาทีของ Heikin Ashi นะครับ แล้วก็วิ่งที่ สิบ จุดนะครับกรุ๊ปก็คือตามนี้นะครับ เราก็เปิดเลยแก้ ฝั่ง buy นะครับ ถ้าผิดทางเขาก็จะแก้ให้เรา เปิดออเดอร์แก้นะครับ ส่วน snowball เราปิดไว้ สมมตินะครับ เราปิด snowball อีกทีนึง ออเดอร์ buy มาแล้วครับนะครับ วิ่งกราฟวิ่งจากที่เราเปิด buy กราฟวิ่งลงมา พอวิ่งกราฟกราฟวิ่งลงมานะครับ ก็คือเขาเจอสัญญาณ buy ที่เป็นสีเขียวเขาก็เปิด buy แล้วก็บวกระยะทางที่ห่าง สิบ จุดเงี้ยครับเขาก็เปิด แล้วก็ ที พี ก็ถูก modify นะครับ เป็น average ที่ ห้าสิบ จุด เฉลี่ยแล้วใน ห้าสิบ จุดเนี่ยครับ รวมกันทั้งหมดเนี่ยก็จะออกมาเป็น ที พี ให้เราเห็น นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดเต็มระบบนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปทดลองทดสอบได้นะครับเนี่ยสมมติว่าเราเปิดเต็มระบบสมมติว่าผม จะเร่งแบบอัตราเร็วเลยนะครับ แบบให้ทำงานเต็มที่เลยอย่างเงี้ยครับ อ่า เขาก็จะเข้าทำงาน ถ้าวิ่งถูกทางฝั่งนี้ก็ snowball นะครับ ถ้าวิ่งผิดทางตรงนี้ก็เข้าแก้ทั้ง buy และ sell นะครับ แล้วก็ควบคุมเรื่องของจำนวนของหลอตไม่ให้วิ่งเร็วเกินไปนะครับ เป็น lot group อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะให้เปิดออเดอร์เลยนะครับ เราก็เป็น pending ได้ pending ทุกๆ สิบ จุดอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถทำได้ อันนี้เพื่อนๆต้องลองเอาไปเล่นดูนะครับ ในส่วนของ หลอตมันก็จะมีรูปแบบของ lot lot multiply นะครับ หรือเราจะเป็นแบบ martingale เลยครับ ก็คือหนึ่งคูณสองเงี้ยครับ เราก็สามารถใส่ได้ เนี่ยครับเวลาเวลา เวลาเปิดออเดอร์นะครับเขาก็จะหนึ่งไปสองเลยครับ เขาก็จะคูณไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะผมดู ไปหนึ่ง อ่าอย่างเงี้ยครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างเงี้ยครับสมมติผมสลับหลอดนะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ปั๊บนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง อ๋ออันนี้มันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้คูณสองนะครับก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดสองเงี้ยครับถ้าคูณสองก็มันก็จะไหลทีละคูณสองไปเลยครับ อ่าอย่างเงี้ยครับ หนึ่งไปสอง สองไปสี่ สี่ไปแปดอย่างเงี้ยเลยครับ สมมติเราปิดตรงนี้ไว้อ่าเราปิดรูปแบบ ตัว snowball ไว้นะอ่ะปิดอีกทีนึงอ่าเนี่ยครับ sell ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ามองไม่ทัน sell ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ถ้าแค่อ่า ไม่เจอสัญญาณนะครับสัญญาณยังเป็นการลงอยู่ นี่ครับก็จะเบิ้ลไม้เข้าไปอย่างเงี้ยครับ อ๋อนี่เราคุม lot max ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ถ้าเราไม่คุมก็เขาก็จะไหลได้เลยครับเมื่อกี้ผมคุมไว้ผมก็ มองว่าทำไมหลอดไม่เปลี่ยนอ่าโอเคตัวนี้เปลี่ยนแล้ว เนี่ยครับเขาก็จะเบิ้ลตรงนี้ก็จะ กำไรก็จะรับหนักนิดนึงแต่ก็ด้วยแลกด้วยความหวาดเสียวนะครับหน่วยสิบร้อยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นตอนนี้ Equity บวกไปหมื่นกว่าแล้วครับ อ่า อย่างนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูเวลาเราปล่อยให้ระบบ คูณสองเงี้ยเราก็ควรที่จะดูเรื่องของ max max lot ด้วยนะครับว่าเรา max lot ไว้ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ บางทีมันอาจจะไม่จบเงี้ย ที พี เราอยู่ใกล้ๆแล้ว modify อีกรอบนึงจะจบแต่ว่าหลอดเราไปไม่ถึงเงี้ยครับคุมไว้หลอดไว้อยู่ที่หนึ่งหลอดอย่างเงี้ยก็ไปไม่ถึงนะครับทั้งๆที่คูณให้ให้คูณคูณสองไปเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่จบ โอเคในส่วนของชุดคำสั่งที่เป็นรูปแบบของ auto ผมว่า ก็เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกนิดนึงนะครับก็คือเราจะต้องมาเซตค่าในเรื่องของ lot size ของเราก่อนนะครับเรื่องของ ที พี ระยะของ ที พี นะครับ เอส แอล ตรงนี้นะครับถ้าเราจะตั้งแล้วก็เซตค่าตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็สมมติว่าเรา เซตค่าครั้งแรกนะครับก็ควรที่ ควรที่จะเซตค่าในเรื่องของการแก้ทางก่อน อย่างเช่นว่าเราจะแก้ไว้อยู่ที่ สิบ จุดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัว ตัวหลอตนะครับ จะเอาแบบไหนเป็น multiply หรือเอาเป็นกรุ๊ปอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าถ้าเอาเป็นกรุ๊ปเราก็เลือกอย่างนี้ตามนี้นะครับอ่ากรุ๊ปหนึ่งมีกี่ออเดอร์ มีสามออเดอร์อย่างเงี้ยครับ หลังจากผ่านสามออเดอร์ให้บวกออเดอร์ lot size เข้าไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ เป็นออเดอร์ที่สี่นะอย่างเงี้ยครับ max lot เราจะคุมไว้ที่ไหนสามหลอต ทำได้นะครับ แล้วก็ เราก็เปิด auto ตรงนี้ auto grid sell buy นะครับ เราเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เรื่องของสัญญาณเราอาจจะมาเลือกว่าอ่ะ ขอสัญญาณให้มันแข็งนิดนึงนะก่อนที่เราจะเข้าแก้ไขนะครับ เพื่อป้องกันอย่างเงี้ยครับ ป้องกัน ในการเปิดออเดอร์พร่ำเพรื่อเยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับอ่าห้ากับสามสิบอย่างเงี้ยนะสมมติเนาะแล้วระยะทางก็อ๋อขอสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้ไม่ให้ออเดอร์มากเกินไป แล้วก็ พอเราเซตค่าชุดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ distance ได้ lot group ได้นะครับ แล้วก็ คำสั่งเปิด auto sell auto buy อย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็จะเข้าทำงาน แล้วเราก็เลือกเป็น Heikin Ashi ห้าสิบห้า สามสิบอย่างเงี้ยครับ เป็นรูปแบบของ สัญญาณในการเปิดก็ใช้ชุดนี้ สัญญาณในการแก้ก็ใช้ใช้อินดี้ตัวเดียวกันนะครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ก็คือก็จะมีในส่วนของ ที่ที่ผมยังไม่ได้อธิบายเนาะอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือก็จะเป็น อ่า lot เขาเรียกว่า lot auto profit นะครับ auto profit เป็นยังไง สมมติว่าวันนี้ เรา เราใช้ lot auto profit อยู่ที่หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยครับอ่าหนึ่งร้อย เวลาเวลาเราเก็บกำไรนะครับ ก็คือ ตรงนี้เราสามร้อยอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างเนาะ แล้วเราก็เปิด auto buy แล้ว sell นี่ก่อนก็ได้ อ่ะปิดก่อนดีกว่า เวลาอาสมมติว่าผมเปิดด้วยมือดีกว่าเนาะ manual เนาะปึ้งเข้าไปไม้หนึ่งอย่างเงี้ยครับ เขาจะคำนวณแก้หลอตให้เราครั้งต่อไปนะครับว่า ในระยะที่เราต้องการที่จะแก้เนี่ย ให้คืนทุนเนี่ยหนึ่งร้อยจุดเนี่ย เราจะให้แก้แก้ในระยะที่ที่กลับไปที่หนึ่งร้อยจุดเนี่ยครับ ให้คืนทุนจากที่เราติดลบมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปที่เป้าหมายเดิมเนี่ยคือกำไรก็คือประมาณสามร้อยจุดแต่ว่า ถ้าเราต้องการที่จะให้เขาออกหลอตปกติเราจะออกหลอตอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้เขา คำนวณหลอตให้เราว่าถ้าวิ่งกลับมาสักหนึ่งร้อยจุดเนี่ย หนึ่งร้อยจุดเนี่ยครับ ให้กลับมาคืนทุนนะครับเพื่อที่เราจะพอที่จะเคลียร์เคลียร์ออเดอร์ได้อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถทำตรงตรงนี้ได้ เปิด auto ไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเรา ใส่จำนวนหนึ่งร้อยแล้วก็ ถ้าเราใส่เรื่องของสัญญาณ indicator เข้าไปนะครับก็เขาก็จะหาสัญญาณอย่างเช่นว่าเราหนึ่งกับห้าอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เป็นเขียวเนาะ เขาก็จะหาสัญญาณในการเปิดหลอตให้เราแต่ว่าหลอตระยะที่เขาเปิดไว้นี่คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นหมายความว่ามันจะวิ่งขึ้นไป จากราคาเดิมที่อ่าตอนนี้เป็น ศูนย์จุดหกสาม คือจะต้องวิ่งขึ้นไปที่ประมาณหนึ่งร้อยจุดนะครับเขาก็จะคืนทุนจุดคืนทุนให้เรา อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าวิ่งมาถึงตรงจุดนี้ก็คือกำไรอยู่ที่สามร้อยนะครับแต่ว่าจุดคืนทุนเนี่ย เขาก็จะแจ้งให้เราเห็นว่า อ่า ก็คือก็คือเขาก็จะแจ้งว่า ในหนึ่งร้อยจุดเวลากลับคืนมาเนี่ยเราจะเข้าสู่โหมดคืนทุนที่เราเปิดออเดอร์ตอนนั้นอย่างเช่นว่าเรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่าเรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เซนหรือหรือ สองหมื่น เซนอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้อ่า เอาอีกทีดีกว่า สมมติว่าเราเปิดตรงจุดนี้นะครับเปิด buy แล้วก็เราวิ่งติดลบมา วิ่งติดลบมา ระยะหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เราให้สัญญาณว่าถ้าเกิดว่าเราติดลบขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าติดลบเท่าไหร่นะครับอาจจะลากลงมา แล้วทีนี้เราเจอสัญญาณในการ ในการแก้นะครับเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะคำนวณหลอตให้เราว่า เรา คำนวณให้เราว่าถ้าวิ่งกลับคืนมาในจุดที่ประมาณหนึ่งร้อยจุดตรงเนี้ยที่เราตั้งไว้นะครับมันก็จะเป็นจุดคืนทุนนะครับ มันก็จะเป็นจุดคืนทุนอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับปกติเราเปิดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เวลาเขาแก้ให้เราก็คือเป็น ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองสอง ออเดอร์แรกเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยครับนั่นหมายความว่า ศูนย์จุดศูนย์จุดสองสอง เนี่ยจะวิ่งกลับมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยจุดนะครับก็จะเป็นจุดคืนทุนให้เรานะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Lot Auto Profit นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับในส่วนคำสั่งของ Auto นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ อชุดคำสั่งของโซนโซนในการเข้าเทรด เดี๋ยวเอาไว้เป็นอีก อี พี หนึ่งก็แล้วกันนะครับอันนี้คือเป็น อี พี ในส่วนของชุด Auto Trade นะครับ Auto Trade แล้วก็บวกกับการแก้ไขออเดอร์แล้วก็บวกกับตัว Snowball นะครับ รวมมาอยู่ที่เดียวกัน โอโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ผมก็แนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ใหม่ นะครับอีกเป็น อี พี ที่สี่นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ